เธอเธอทำไมร้านนี้ขายดีจังเขาขายอะไรหรอ
อ๋อมะเขือเทศโซลาริโน่ไง ฉันเคยกินแล้วอร่อยนะ เดี๋ยวพาไปดูที่สวนแล้วกัน ไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แหล่งเรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางด้านการเกษตรโรงเรือนอัจฉริยะสวนยายมี จุดเริ่มต้นของเรานะครับก็ที่บ้านเนี่ยทำสวนผักอยู่แล้วคุณแม่เนี่ยทำเป็นผักพื้นบ้านขายอยู่ในพื้นที่นะครับแต่ว่าคุณแม่ก็ไม่ได้ทำแบบขายเป็นกิจการใหญ่โตแต่เมื่อที่ช่วงที่เราลาออกจากงานมาครับเราก็กลับมาอยู่บ้านเนี่ยเราก็เอาความรู้เอาองค์ความรู้ที่เรามีครับกลับมาทำการเกษตรช่วงแรกที่เข้ามาทำคุณแม่เขาก็จะแบบทำเหมือนเดิมครับแบบวิธีเดิมก็คือใช้สายยางตื่นเช้าไปรดน้ำตอนเช้านะครับแล้วก็มีอีกช่วงเวลาหนึ่งที่จะต้องรดก็คือตอนเย็นแม่ก็จะออกไปที่สวนลากสายยางรด ซึ่งที่แบบที่แม่ทำอยู่แบบเดิมครับเราก็มองเห็นว่ามันใช้แรงงานมากแล้วก็สูญเสีย บางทีมันสูญเสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์แบบนี้ครับแล้วก็บางครั้งแม่อยากจะไปไหนแม่ก็ต้องกลับมาตอนเช้าแล้วก็กลับมารดน้ำตอนเย็นอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ จุดเริ่มต้นของการเป็น Young Smart Farmer ครับเราได้รู้จักกับเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลนะครับของอำเภอชนแดนแล้วก็น้องเกษตรตำบลเนี่ยเข้ามาชักชวนให้ที่สวนเราเนี่ยครับเข้าไปเป็นเครือข่าย Young Smart Farmer พอหลังจากนั้นเราก็เข้าไปร่วมโครงการ Young Smart Farmer ของเพชรบูรณ์ครับ ในโครงการก็จะมีการให้ความรู้แล้วก็มีการ ถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ หลังจากที่เราอบรม Young Smart Farmer ของที่จังหวัดจัดให้ครับเราก็มีเครือข่ายของ Young Smart Farmer ที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพอหลังจากนั้นแต่ละศูนย์นะครับก็จะมีแบบความรู้ที่มันแบบด้านเด่นๆของแต่ละศูนย์นะครับของพี่น้อยเนี่ยจะเป็นทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมแล้วก็การปลูกพืชในโรงเรือนนะครับทีนี้เกษตรอำเภอครับเขาก็เล็งเห็นว่าที่สวนเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะเป็นศูนย์เครือข่ายของสปก.ก็เลยคัดเลือกให้ที่สวนเนี่ยเป็นเครือข่ายสปก.ของอำเภอชนแดนครับที่เราเลือกปลูกมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโน่ครับคือก่อนหน้านี้ที่สวนเนี่ยทดลองปลูกมะเขือเทศมาหลายพันธุ์แล้วก็มะเขือเทศพันธุ์โซลาริโน่เนี่ย ได้รสชาติที่ดีแล้วก็ระดับความหวานเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับอีกอันหนึ่งคือมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโน่ครับ เป็นมะเขือเทศพันธุ์ที่คนที่ทานผลสดนะครับเป็นที่นิยมเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในตอนนี้นะครับ กลุ่มลูกค้ามะเขือเทศโซลาริโนจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ทานผลสดก็จะมีกลุ่มที่เป็นลูกค้ารักสุขภาพ แล้วก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่แบบไม่ชอบทานมะเขือเทศไม่ชอบกินมะเขือเทศมะเขือเทศโซลาริโนครับก็จะมี มันจะมีรสชาติที่แบบไม่เหมือนมะเขือเทศจะมีรสชาติออกไปทางด้านผลไม้มากกว่ามะเขือเทศทั่วไปครับ ในการจัดการผลผลิตของที่นี่นะครับก็จะมีผลสดเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี น้ำมะเขือเทศอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมะเขือเทศส่วนหนึ่งจะถูกทำเป็นมะเขือเทศอบแห้งอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งหมดก็ จะส่งให้ลูกค้า ตามกลุ่มที่เขาอยากได้ครับอย่างเช่น ลูกค้าที่ทานผลสดเลยก็จะเป็นผลสดแบบที่แบบแพ็คกล่องแบบนี้ครับแล้วก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่แบบไม่ชอบทานผลแต่ว่าชอบทานน้ำก็เอาไปทานตอนเช้าและกลุ่มลูกค้า ที่ชอบทานแบบเป็นของทานเล่นเป็น snack พวกนี้ครับก็จะเป็นมะเขือเทศเชื่อมอบแห้งโดยโรงเรือนอัจฉริยะแห่งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งมีการนำระบบสมาร์ทฟาร์มและเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตพืชในโรงเรือนครับ โดยระบบสมาร์ทฟาร์มของที่นี่นะครับก็จะมีระบบ Evaporative Cooling นะครับแล้วก็มีระบบให้น้ำอัตโนมัติโดยจะมีตู้ควบคุมอัตโนมัตินะครับเรียกว่าตู้ ไอ โอ ที นะครับถือว่าเป็นตู้หัวใจสำคัญของที่นี่ก็ว่าได้ครับโดยตู้นี้นะครับสามารถลิงก์กับมือถือของเรานะครับแล้วก็ ใช้สมาร์ทโฟนของเรานะครับสั่งการเปิดปิดอุปกรณ์ภายในโรงเรือนของเราได้ครับในตู้ ไอ โอ ที ตู้นี้ครับที่หน้าตู้ที่เห็นเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับก็จะมีค่าอุณหภูมิค่าความชื้นค่าคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ค่าความเข้มแสงครับ โดยค่าเหล่านี้ครับก็จะส่งข้อมูลมาที่มือถือของเรานะครับโดยจะเป็นบันทึกเป็นกราฟเราสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้ว่า สถานะของโรงเรือนเราเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเคล็ดไม่ลับของการปลูกมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโนคุณภาพดีของสวนยายมีโดยในโรงเรือนอัจฉริยะของเรานะครับสามารถควบคุมโรคและแมลงควบคุมวัชพืชนะครับทำให้เราลดการใช้สารเคมีนะครับและระบบรดน้ำของเราใช้ระบบรดน้ำอัตโนมัติมีการให้ธาตุอาหารให้ปุ๋ยไปกับสายน้ำหยดที่นี่มีการใช้น้ำหมักปลาที่เราผลิตขึ้นเองเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับมะเขือเทศซึ่งระบบรดน้ำอัตโนมัตินี้นะครับ ช่วยลดการใช้แรงงานและประหยัดเวลาในการดูแลมะเขือเทศภายในโรงเรือนของเราครับ